โอ้ วันนี้ ซวยครับเกือบซวย รถห้างรถห้าง
ห้างครับรถห้าง
อ่าอันนี้ อันนี้เฮ็ดหยังก่อนระบบระบบเกน้ำมันเนี่ยเนาะ
ระบบน้ำมัน
มันเป็นอีหยังก่อน
เจพัง ลูกลอยพัง
มัน อ๋อ เสื่อมตามสภาพมันปะ
เนี่ย
อืม อันนี้อันนี้อันนี้จิ๊บจิ๊บครับอันนี้ ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้
จิ๊บจิ๊บครับ
นี่ช่างเราก็ ช่างจ่านะครับเจ้าเคยออกรายการยังก่อน
นี่ยังก็
เออ
จำจำไม่ได้
ช่อง ไทย พี บี เอส บ่
แมน
เออเห็นเจ้าอยู่ช่างจ่านะครับซื้อไว้ยังวะซื้อคลิปเจ้าไหม
เจ้า
คนพิการนี่ออกทีวีแล้วนะครับเนี่ยดาราเราบ้านเรามีดารานะครับ
จำไม่ได้ เบย ปานนั้นเด้
บ่ล่างให้อีกเด้อ
สะอาดแล้ว
เจ้
มันมีแต่ฝุ่นจับซื่อๆ
อาการเป็นยังก่อนให้สั่ง
เม็ดแตกสายพานร้าวข้ามชามคลัตช์พัง
นี่
ยกชุดครับ
ยกชุดเลย
<laughs>
นี่เพิ่งบินไปเมืองพ้นสื่อมาใหม่เลยนี่ จะมาหา ของเกรดเอวะติ
เกรดดีครับ
เกรดดี
ข้างหน้าของแท้มายกชุดข้างหลังได้เกรดดี
อ๋อเอามีมันมีเอครับ
เกรดเอ เกรดเอเดี๋ยวนี้
<laughs> มีฮอดดีพุ่นติ
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง ยามาฮ่า
อ๋อ
สินค้าคุณภาพ
ยกชุดครับ จัดไปเท่าไหร่นายสั่ง
สามพันพอดี
สามพันพอดี
ราคาอะไร
อ๋อ อืม ขี่รถค่าขี่รถไปเอาอีก อ๋อ ก็ ถึงเวลาเนาะสายพานได้บ่ล่ะ
แอนได้ปะ ข้าวบูบปะ
บ่จวดว่ะ
ในสนั่นละข้าวปูเดิมเนาะ
บ่จวดบ่จวด
บ่แม่น มันมันมันบ่ไป
มันมาไป
เออมันบ่แล่น
นะครับ
มันมาเรียน
คนพิการเรานะครับ
มันบีมันบ่อนในห้องบีมันต้องวืดไปนะอันนี้มันเหมือนมันตันไหม
ยอดนะครับ ลูกค้าอย่างเยอะ
ลองไหม
นะ
หนังก็บูไหมเนาะ ลองหนังก็บูไหม
มีแต่สร้างดอกเฮ็ดเอาโลด
โอ้ชามใหม่ด้วยเม็ดใหม่ชามใหม่
เดี๋ยวสายพานมาให้เลยแต่
ออกหลายรอบเลยเด้ห้าเก้าสามสามเก้าห้าอย่างนี้ ดูนะครับของใหม่
เอาสนุกลง
ได้นี่โอได้
ได้ได้
แย่
เจ้าของ
เองใส่มาได้ต่อเขาหมอแบต
ของเก่าวางเทียบกับของใหม่ข่อยเบิ่งใหม่นะ
อิหยัง
ของเก่านะ วางเทียบกับของใหม่ให้นะ นี่นี่วางไว้หันก็ได้
ฮะ
เอาวางไว้รถ
อยู่ใต้เบาะ
นี่นะครับของใหม่กับของเก่า เอาไปใส่อหย่างใดอันนี้มัน ขายเป็นเศษเหล็ก
สั่งกิโล โอน ชุดอันนั้นมาออกมาให้นั่นเลยเด้อ
อืม
เออเอานั่นหมอนั่นออกมาเออ
นะครับ ไม่มีขานะครับ เออผู้ใดโทรมาไอจิ๋ว แค่นี้นะครับผม